สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นอีกเช่นเคยในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็อยู่กันในหน่วยชุมชนของเราค่ะ ครูเฟิร์นก็มีกิจกรรมวาดภาพสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคย แต่เอ๊ะสัปดาห์นี้เราจะมาวาดภาพอะไรกันดีนะ งั้นสัปดาห์นี้เรามาวาดภาพอาชีพของคนในชุมชนกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตว่าอาชีพของคนในชุมชนของเด็กๆนั้นส่วนมากประกอบอาชีพอะไรกัน อย่างของครูเฟิร์นนะคะ ส่วนมากคนในชุมชนมักจะประกอบอาชีพ หมอ พยาบาล ค้าขาย ชาวสวน ชาวไร่ ชาวประมง และเด็กๆคิดว่าครูเฟิร์นจะวาดภาพอาชีพอะไรนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วาดภาพอาชีพในชุมชน
วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษและสีเทียนค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็จะให้เด็กๆเลือกอาชีพของคนในชุมชนมาหนึ่งอาชีพ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนำสีเทียนมาวาดภาพลงบนกระดาษได้เลยค่ะ และอาชีพที่คุณครูเฟิร์นเลือกมาวาดภาพในวันนี้นะคะ จะเป็นอาชีพอะไรกันนะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูไปพร้อมๆกับครูเฟิร์นกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนั้นนำสีเทียนมาระบายพร้อมทั้งตกแต่งตามจินตนาการให้สวยงามได้เลยค่ะ เด็กๆว่าครูเฟิร์นกำลังวาดอาชีพอะไรอยู่คะ อ่า มีคน มีเรือ มีแห มีทะเล แล้วก็มีปลาค่ะ เป็นอาชีพอะไรนะ ใช่ละค่ะ อาชีพชาวประมงนั่นเอง และอาชีพที่เด็กๆเลือกวาดมานั้น จะมีอาชีพอะไรกันบ้างนะ อย่าลืมวาดมาให้คุณครูเฟิร์นได้ชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยเด็กๆอย่าลืม ถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวให้คุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้ปกครองฟังมาให้คุณครูเฟิร์นได้ชมกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางด้านภาษาของเด็กๆอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของครูเฟิร์นก็จบลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย